กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการปรับปรุงและซ่อมแซมเส้นทางลูกรังในพื้นที่บ้านศาลาน้ำหมู่ที่เก้าตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงรวมระยะทาง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เมตรเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในการคมนาคมของประชาชนในพื้นที่หลังเส้นทางดังกล่าวมีสภาพชำรุดทรุดโทรมเป็นหลุมเป็นบ่อเฉอะแฉะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝนจะมีน้ำท่วมขังอยู่เป็นช่วงๆตลอดเส้นทางซึ่งส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันและการขนส่งผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ทางหน่วยจึงได้ดำเนินการปรับปรุงคันทางพร้อมทำการบดอัดลงผิวจราจรลูกรังและเก็บรายละเอียดเพื่อให้เส้นทางกลับมาใช้งานได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพช่วยเพิ่มศักยภาพในการขนส่งสินค้าเพิ่มรายได้ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นตามลำดับ
หมู่บ้านหมู่ที่เก้าบ้านสลานามตำบลป่าบอนนะครับกราบขอบพระคุณ สำนักงานพัฒนาภาคสี่นะครับที่ได้มาช่วยเหลือหมู่ที่เก้าของเรานะครับที่ทำให้ถนนหนทางสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับในการสัญจรไปมาระหว่างหมู่บ้านครับและการในการ ทำการเกษตรไม่ว่าจะการขนย้ายอะไรต่างๆนะครับได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ ทางหมู่บ้านขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ